รีวิวเกม Ragnarok V Returns ในแบบของผมนะครับ เกมนี้เปิดให้โค้ด beta ถึงวันที่ 1 เมษายน ยังมีเวลาให้ลองเข้าไปเล่นกันนะครับ แต่ส่วนตัวก็คงพอละ ซึ่งผมเล่นเกมไปจนถึงเปลี่ยนคลาส2ได้ แล้วก็คิดว่าพอจะเห็นระบบเกมบ้างแล้ว คงจะไม่ 100%นะครับ เพราะว่าเกมมันก็ไม่ได้คูณเยอะด้วย และเลเวลมันน่าจะตันสูงมาก เนี่ยดูจากแบบก็น่าจะรู้นะลาเชลเวล168อัลเบอร์ต้า188นะครับไม่รู้ตันเวลอะไรเหมือนกัน ตอนนี้เพิ่งจะ31 เองนะครับ ยังไงก็แล้วแต่หวังว่ามันจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจสำหรับคนที่อยากมาเล่นได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และขอฝากร้าน YADA Game Center ไว้ด้วยนะครับ ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัย เพราะเป็นบริษัทที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย สามารถเติมผ่าน Line แอดหรือแฟนเพจ Facebook ก็ได้ บริการดีมากๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย อย่างแรกมาพูดถึงตัว gameplay ก่อนนะครับผมสำหรับ gameplay ก็ auto ทั่วไปเหมือนกับ Ragnarok ภาคอื่นๆในมือถือเลยนะครับทั้งระบบการต่อสู้สามารถเลือกปรับระยะการยิงได้นะครับว่าจะเป็นแบบแคบเป็นกว้างหรือว่าแบบทั้งหมดเลยยิงไม่สนใครนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะตีตัวอะไรบ้างนะครับ skill ก็สามารถ auto ได้นะครับเข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะ auto skill อยู่ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาจะเป็น manual skill ซึ่ง auto เนี่ยจะสามารถ auto ได้ทั้งหมด3 skill นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะ auto 5 skill เนี่ยมันต้องใช้ diamond เพิ่มซึ่ง diamond ก็เป็นเงินเติมนะครับจะสามารถปลดล็อกช่อง skill เพิ่มได้ส่วนเรื่องการทำ quest ก็ auto นะครับผมเนี่ยสามารถแบบกดปุ๊บแล้วมันก็จะเดินไปหา NPC ให้เลย แล้วก็เดินไปตีมอนต่างๆ ให้เลยนะครับ ตามเงื่อนไขของตัว quest เลย ซึ่ง quest ก็จะมีทั้งหมดหลายอันเลยนะครับ มีทั้ง quest หลักเนาะ quest รองนะครับ quest จากตัว scroll แล้วก็ quest ปาร์ตี้ quest guild นะครับ quest event quest episode quest รายวันนะครับ เรียกว่ามี quest ให้ทำเยอะมากๆเลย ซึ่งพวก quest เนี่ยมันก็จะเอามาเป็นตัวช่วยในการเร่ง EXP เร่งเลเวลให้กับตัวเรานะครับ แต่พอเราเล่นไปสักพักนึงเนี่ย quest หลักเราก็จะตันนะครับ EXP curve มันก็จะเกิดขึ้น แล้วเราก็จะต้องมานั่ง bot นะครับเนี่ยตีมอนไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะทำ quest รองหรือว่า quest อื่นๆเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ EXP เนี่ยมันไปถึงเลเวลนั้นๆนะครับตามที่ quest หลักมันกำหนดแล้ว quest หลักมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับพอพูดถึง bot เนาะการ bot ปล่อยฟาร์มนะครับเกมนี้ไม่มี stamina หรือว่าไม่มีอะไรมาจำกัดนะครับสามารถแบบ bot ได้ 24 ชั่วโมงเลย แต่ว่าการที่เรามาตีมอนแบบนี้นะครับเราจะได้ EXP จากการ last shot ของ monster เท่านั้นจากที่ลองนะครับถ้าเกิดว่ามีคนเยอะๆแบบนี้นะครับแย่งกันตี monster เนี่ยถ้าเรา last shot ไม่ได้แบบเมื่อกี้นะครับ EXP เราจะไม่ขึ้นเลยเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถ last shot ได้นะครับ EXP จะขึ้นแบบนี้ เมื่อกี้คือไม่ขึ้นเลยนะ ไม่มีการหาร EXP อะไรนะครับ มีแต่ได้กับไม่ได้เลย แต่ว่าในเรื่องของจำนวนตัวของ quest เนี่ยยังคงนับจำนวนตัว monster ที่กำจัดได้อยู่นะครับ ก็คือไปแจมได้จำนวนตัว quest แต่ว่าถ้า last shot ไม่ได้ไม่ได้ EXP นะครับ ต่อมาจะเป็นระบบตัวละครแล้วก็อาชีพนะครับ status กับ skill ของภาคนี้ไม่เหมือนภาคอื่นด้วยนะครับอย่างแรกเลยนะ Strength ก็จะให้ ATK เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ Defense ให้ M Defense ด้วย ส่วน AG นะครับ AG จะให้ Defense M Defense ค่า SPD นะครับ แล้วก็ค่าหลบหลีกนะ AG จะให้ Defense ด้วยนะครับ ต่อมาค่า Vit นะครับ ค่า Vit ให้ HP สูงสุดนะครับ แล้วก็ Recovery ด้วย แล้วก็มีหลบหลีกด้วยนะครับ มีให้หลบหลีกแล้วก็ Defense แต่ว่าจะไม่ได้ให้ M Defense นะครับ ส่วนค่า Dex ก็จะให้ ATK นะครับ Strength กับ Dex เนี่ยก็น่าจะตาม stat หลักของตัวละครนะครับ อย่างผม Hunter เนี่ย Dex ก็จะให้ ATK มากกว่า Strength Dex เนี่ยก็จะให้ทั้งหมด 2.5 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า 1 หน่วยของ Strength เนี่ยจะให้แค่ 0.6 ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Dex จะให้ค่า Defense ด้วย MATK ด้วย แล้วก็ M Defense ด้วยนะครับ รวมถึง SPD นิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆนะครับ เพราะว่าอัพไป 1 หน่วยเนี่ยยังไม่เพิ่มเลย อัพไป 4 ก็ยังไม่เพิ่มนะครับ ไม่รู้เพิ่มเท่าไหร่แต่มันเพิ่มนะ แล้วก็ค่าฮิตด้วยนะครับ ค่าแม่นยำของเรานั่นเอง ต่อมาค่า INT นะครับ ค่า INT ให้ SP สูงสุด ให้ SP Recovery แล้วก็ MATK M Defense นะครับ ต่อมาค่า Luck ครับผม ค่า Luck จะให้ตัว crit rate ให้ crit Defense ให้ MATK ให้ ATK ด้วยนะครับ แต่ว่าก็จะไม่ได้ให้เยอะเหมือนเดิม แล้วก็เกมนี้จะมีเรื่องของธาตุด้วยนะครับ ทั้งความเสียหายแล้วก็ความต้านทานเลย แต่ว่าตารางธาตุก็จะไม่เหมือนกับเกมอื่นด้วยนะครับ อ่ะ ตารางธาตุของเกมนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไฟตีไฟเนี่ยเข้า 80 แต่ถ้าเกิดไฟตีน้ำเข้า 75 นะครับ ไฟตีน้ำจะเบากว่า ไฟตีดิน150 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ย Holy ตีไฟเข้า 90 แต่ไฟตี Holy เข้า 80 อะไรพวกนี้เนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกับภาคอื่นๆเลย ต้องมานั่งจำตารางธาตุใหม่นะครับ สุดท้ายก็จะมีระบบที่ขายและทำเงินได้ดีที่สุดในเกม อย่างเช่นค่า PVP นะครับ เกมนี้จะไม่ได้มีแค่ damage bonus กับ reduction นะครับ จะมีทั้งแบบ Physical มี Magical แล้วก็มี Defense M Defense Damage เปอร์เซ็นต์นะครับ รวมถึง Crit Damage Crit Rate ด้วย แล้วก็มี Crit Defense ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าหลายค่ามากๆเลย สนุกละงานนี้แล้วก็จะมีระบบ life skill ด้วยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการแบบขุดนู่นขุดนี่นะครับ ตัดต้นไม้ตกปลามา craft ของนะครับ craft ของก็ได้ XP ด้วยนะ ได้เลเวลด้วยนะครับ ต่อมาในระบบอาชีพนะครับ ก็สไตล์เดิมของ RO เนาะก็จะไม่ได้เข้ามาพร้อมกันหมดนะครับ2-2 ก็จะเข้ามาตอนหลัง แต่ว่าภาคนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างตรงที่ว่า Swordsman กับตัว Thief เนี่ยมันจะไม่ใช่ Assassin กับ Knight นะครับ ถ้าเป็นของสายนักดาบเนี่ย Crusader จะมาก่อนนะครับ Knight จะมาทีหลัง ส่วนตัวของ Thief เนี่ย Rogue จะมาก่อนนะครับ Assassin จะมาทีหลัง อันนี้ก็แปลกๆหน่อย ไม่ค่อยเคยเจอเหมือนกัน ส่วนอาชีพอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ มี Archer ก็เป็น Hunter Bard Dance ก็ยังไม่มี นักเวทก็ Wizard ก่อน Sage ยังไม่มานะครับพระก็เป็น Priest เนาะไม่ใช่ Monk แล้วก็เป็น Blacksmith ไม่ใช่ Alchemist นะครับ ส่วนพวกตัว skill นะครับก็จะมีแค่ชื่อบางชื่อที่คล้ายๆเดิม แต่ว่าเอฟเฟกหรือว่าแบบ skill ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะผ่านไม่ค่อยเหมือนเดิมนะอย่างเช่น Hunter เนี่ยก็จะมีตัว Double Shot หรือว่า Double Strafe นั่นแหละนะครับก็จะเป็นยิงเบิ้ลไป แล้วก็จะมี Charge Arrow มี Blood Splash อันนี้น่าจะเป็น skill อะไรก็ไม่รู้ skill ใหม่มั้งนะครับตีแล้วติด bleeding ด้วย แล้วก็จะมี passive เพิ่มนะครับพวกแบบ OI เพิ่มระยะยิงอะไรเงี้ยก็ไม่มีแล้ว จะมีเป็นเพิ่ม ATK เปอร์เซ็นต์แทนนะครับ แล้วก็นักธนูมันยิงไกลแบบยิงไกลมากๆแต่แรกแล้ว พอเป็น Hunter เนี่ยก็มี skill นกนะ ก็มีแค่เรียกนกออกมานะครับ1ตัว แล้วก็ไม่ได้แบบโอกาสขึ้นกับ luck ขึ้นกับ Dex ขึ้นกับอะไรเลยนะครับ มีโอกาสพื้นฐานแค่ 20%เท่านั้นเลย แล้วก็เลเวลต่อไปก็บวกแค่ damage ไม่ได้บวกโอกาสเพิ่มด้วยนะครับ ง่ายๆก็คือ skill มันเปลี่ยนเยอะมากเลยนะครับ ส่วนการใช้งานก็แต่ละ skill เนี่ยจะมี cooldown fix ที่ค่อนข้างนานนะครับ อย่างเช่น Double Strafe จะมีอยู่ที่ 10 วินาทีเลยนะ Charge Arrow 20 วิ 18 วินะครับ แต่ก็บาง skill จะมี passive ที่ลด cooldown ด้วย อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็ลด cooldown ลงได้ รวมถึงพวกของสวมใส่เนี่ยก็สามารถแบบมีบางตัวมีบางอาชีพที่ใส่เซตแล้วลด cooldown ของ skill นู้น skill นี้ได้นะครับแต่ถ้าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยก็น่าจะเล่นเป็นสาย skill ผสมกับตีธรรมดาไปนะครับเพราะว่าในช่วงที่ skill cooldown เนี่ยเราต้องตีธรรมดาเรื่อยๆอาชีพอื่นก็ลองไปเล่นกันดูได้นะเผื่อมันจะวน skill ทันมั้งต่อมาระบบกาชานะครับกาชาก็จะมีทั้งหมด 4 อันเลยนะครับก็จะมีตู้กาชา costume นะครับก็จะสามารถกดดูได้เนาะสีขาวสีเขียวสีฟ้าสีม่วงนะครับ status ก็จะต่างกันออกไปอันนี้ก็หมวกนะครับหมวกก็จะมีเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวลองสุ่มสัก10 ครั้งแล้วกันนะครับพอดีว่ามีตัว costume อยู่พอดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้ามมาที่สัตว์เลี้ยงก่อนละกันนะครับสัตว์เลี้ยงก็เป็นเหมือนสัตว์ขี่ของเราเนาะอย่างตอนแรกเนี่ยทำ quest มามันก็จะแจกเป็นปิโกะนะครับแล้วก็เราสามารถมาสุ่มกาชาเพื่อเอาตัวอื่นได้เป็นสัตว์ขี่แล้วก็สามารถมี skill แบบ buff ให้เราด้วยนะครับต่อมาเป็นทหารรับจ้างนะครับอันนี้ก็จะมาช่วยในการต่อสู้ได้ดีพอสมควรเพราะว่าอย่างที่บอกคือภาคนี้เนี่ย skill cooldown มันค่อนข้างนานนะครับทำให้แบบ damage เราอาจจะรีดได้ไม่ค่อยสูงมากการที่มีทหารรับจ้างเนี่ยก็จะช่วยเติม damage ให้กับเราได้พอสมควรเลยนะครับก็ลองมานั่งดูได้ว่ามีตัวอะไรบ้างแล้วก็สุ่มให้ได้นะยิ่งเราอัพดาวเยอะเนี่ย skill ของตัวทหารรับจ้างก็จะมีเยอะขึ้นแล้วก็สามารถอัพได้เยอะขึ้นนะครับการอัพดาวก็คือการเปิดตัวซ้ำๆแล้วก็เอาเศษมาอัพนะครับสุดท้ายจะเป็นการ์ดนะครับการ์ดภาคนี้ก็จะไม่เหมือนกับภาคอื่นเลยนะครับฉีกทุกแบบเลยส่วนใหญ่แล้วการ์ดในเกมนี้เนี่ยจะเป็นการบวก skill ให้กับตัวละครนะครับอย่างเช่น Leveling Card นะก็จะเป็นการเพิ่ม level skill bash ของตัวนักดาบนะครับบวก1เลเวลนะแล้วก็ตัวการ์ดสามารถใส่ได้ที่แหวนสร้อยคอแล้วก็ต่างหูนะครับคิดว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถเปิด3ใบปุ๊บใส่3ใบเนี่ย bash แล้วก็จะแรงขึ้น3เลเวลประมาณนั้นนะครับเนี่ยมันก็จะมีการ์ดอื่นๆมากมายนะครับที่แบบบวกของ skill ต่างๆของเรานะครับซึ่งกว่าจะหาครบทุกส่วนเนาะหาการ์ดที่เราต้องการแล้วก็ครบทุกอันเนี่ยน่าจะเหนื่อยพอสมควรเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองสุ่มการ์ดอีกรอบนึงเพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งซื้อมานะครับ รอบนี้ได้ว่ะเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันนิดนึงแล้วกันในการ summon นะครับผม นี่ แล้วเปิดออกมาเป็น อ๋อเป็นการ์ดฟ้า2ใบหรอแล้วก็การ์ดเขียว3ใบ นะครับอันนี้คือการ์ดฟ้าใช่ไหม แล้วก็การ์ดขาวนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้ละกันนะการ์ดที่ได้ก็ประมาณนี้นะต้องมานั่งอ่านอีกทีนะครับว่าแต่ละอันมันให้คุณสมบัติอะไรบ้างนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมเลยข้อเสียอย่างหนึ่งของเกมนี้ที่ค่อนข้างรำคาญก็คือเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับร้านค้านะครับมันจะเข้าจดหมายก่อนที่จะเข้าตัวละครนะครับไม่รู้เหมือนกันว่า save อะไรกลัวช่องเต็มมั้ง พามาดูระบบอื่นๆกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่เป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับน่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งร้านขายของแบบนี้ได้นะครับอันนี้ตั้งอยู่ที่กลางพอนเลยตรงกลางของพอนเทล่าเลยนะครับซึ่งการตั้งร้านก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเข้าไปตั้งร้านหรือว่าเข้าไปดูแบบคนขายอะไรกันบ้างนะครับเนี่ยก็จะมีคนขายเยอะไปหมดเลย พวกของสวมใส่แล้วก็การ์ดต่างๆ บุปปินนะครับ สามารถขายได้ทั้งแบบเงินเซนนีในเกม หรือว่าจะขายเป็น diamond ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนการตั้งร้านก็สามารถตั้งได้นะเนี่ยแล้วก็มาตั้งนะครับ แล้วก็ดูว่าเราต้องการขายเป็นอะไร เป็น diamond หรือว่าเป็นเซนนีนะครับ อันนี้ก็น่าจะถูกใจพ่อค้าหลายๆคนนะครับ แบบว่าอยากจะมาขายเงินนะ ขายเซนนีซื้อ M หรือว่าขาย diamond นะครับ แล้วก็ตั้งร้านต้องมาตั้งที่แนว1เท่านั้นด้วยนะพอนเทล่านี่ผมมาลองย้ายมาแนว25นะครับ ตั้งไม่ได้นะ มันไม่ให้ตั้งนะครับ ต้องไปแนว1เท่านั้นนะครับต่อมาเรื่องของการ craft ของนะครับ เกมนี้ก็จะมีเรื่องของการ craft ของให้เราด้วย craft ของเราจะใช้ตัวบูปินนะครับนะก็จะต้องมีบูปินของอาวุธเลเวลนั้นๆ หรือว่าชุดเลเวลนั้นๆนะครับ แล้วก็ของต่างๆ ได้จากการ drop จากการย่อยของ แล้วก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถซื้อได้ในร้านค้า RO ซึ่งก็อยู่ในนี้นะครับ ใช้ตัวเพชรแดงก็จะเป็นค่าเงินในการเติมเหมือนกันนะครับ ทีนี้การ craft ของมันก็จะมี set effect ของมันนะครับ อย่างเช่นเนี่ยจะมี Hunter Bow 2 อันนะ แต่ว่าไส้ในจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้บวก 8 จะได้ DEX 6 แล้วก็บวก 16 ได้ crit damage แต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็นได้ luck แทนหรือว่าแบบได้ skill ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะครับ รวมถึง craft มาก็จะได้ option ด้านล่างมาด้วยนะครับ สุ่มในสุ่มในสุ่มอีกทีนึง แล้วก็เราสามารถ craft เป็นแบบธาตุอื่นๆก็ได้นะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะคิดเป็นธาตุเลยหรือเปล่านะ ไม่ต้องมีลูกธนูและก็มีอาวุธธาตุไปเลยหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับต่อมาระบบตีบวกนะครับ อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะ ตีบวกทีนึงนี่คือแบบมันตันที่เวล32 ได้เลยนะ เพราะว่าตัวเซตของอาวุธเนี่ย option มันคือแบบสูงสุดที่บวก32นะครับ เรียกได้ว่าหนักพอสมควรนะ แล้วก็การตีบวกจะตอนแรกจะใช้เป็นแค่เศษผงแบบนี้นะครับ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆเนี่ย พอถึงบวก8ปุ๊บมันก็จะให้ใช้เป็นตัวอันใหญ่ขึ้นมา แล้วก็อีก checkpoint หนึ่งไม่รู้เหมือนกันเท่าไหร่น่าจะ 16 นะครับ ก็ใช้อีกแบบหนึ่ง ซึ่งการตีบวกเนี่ยมันก็จะมีพวกโอกาส 100%นะครับ แล้วก็มีโอกาสลดลง มีโอกาสทำลายล้าง บอกชัดเจนเลยนะครับ อย่างเช่นตอนบวก 12 เนี่ย โอกาสติด 45% ลดลง 35% แล้วก็ของหาย 20%นะครับ ส่วนพวกของกันลดกันแตกก็มีให้เราใช้จ่ายกันในร้าน RO ด้วยนะครับ อันนี้แค่อาวุธอย่างเดียวนะ เราต้องทำทั้งตัว ต้องบวกทั้งตัว ทั้งชุด ทั้งรองเท้า ถุงมือ หมวกนะครับ สุดท้ายแล้วก็ต้องบวก32ทั้งตัวหรือเปล่าสำหรับการ enchant อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นออฟแมวหรือเปล่านะ เพราะว่าเราจะชินกับคำว่า enchant เนี่ยคือออฟแมวนะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูสักหน่อยละกันนะครับ enchant ก็จะมีทั้งหมดเป็น 2 อันเป็น Novice กับ Advanced นะครับ ถ้า Advanced ก็ใช้ของเยอะขึ้น แต่ว่าถ้าเป็น Novice ก็จะใช้ของน้อยกว่า แต่ว่าคุณสมบัติก็จะน้อยกว่าไปด้วยนะครับ เรามันก็ต้องเป็น Advanced อยู่แล้วปะวะ มาเดี๋ยวลองดูนะครับ ใช้ 400 เพชรในการ enchant นะครับ ถ้าเป็น Advanced ถ้าเป็น Novice จะใช้แค่ 200 เพชรนะครับ กดไปก็จะได้ประมาณนี้มานะครับ เพิ่มพลังต้านทาน Holy เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สามารถ enchant ซ้ำได้อีกรอบนึง หรือว่าเราจะกดเอามานะครับ option เดิมจะหายไปนี่คือการออฟแมวแหละครับ เอาจริงๆแล้ว แล้วก็สามารถล็อกได้ด้วยนะ นี่ล็อกแล้วก็ใช้พวกของพวกนี้ในการล็อกด้วยนะครับ ยิ่งล็อกหลายแถวก็จะยิ่งใช้ของเยอะขึ้นประมาณนี้นะครับ ออฟแมวทีนึงก็ต้องใช้เพชรในการออฟแมวด้วยนะครับ สุดยอดไปเลย อันนี้ก็คือหน้าตาของตัว Enchant นะครับ ก็จะเพิ่มมาด้านล่างเลยเป็น stat เพิ่มเติมนะครับสุดท้ายก็จะเป็นตัวสมุด Achievement หรือว่าบันทึกการผจญภัยนะครับ ตรงนี้ก็จะให้ของรางวัลกับเราเวลาที่เราแบบสำเร็จนู่นสำเร็จนี่นะครับ ก็รับมานะครับ ก็จะได้เพชรได้อะไร แต่ว่าของทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะ ส่งเข้าจดหมายก่อนนะครับ monster ก็สามารถได้นะ ได้เซนีนะครับ ตีแบบเป็นเหมือน MR ตี research อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น node pass ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไง คือน่าจะต้องซื้อนะ ถ้าเกิดเราอยากได้ stat เนี่ยเราก็สามารถซื้อได้นะครับ อยากได้เจาะเกาะอยากได้ต้าน neutral ต้านไฟนะครับ ก็ซื้อเลย 800 เพชรนะครับผม ก็มีหลายอันให้เลือกเลย เพิ่ม ATK เพิ่ม Strength นะครับ อันนี้ก็ 800 เพิ่งเคยเห็นระบบนี้เหมือนกัน ซื้อ pass ในระบบ Achievement นั่นเองนะครับ สุดท้ายก็คือเกมนี้ยังเป็น closed beta อยู่นะครับ อะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่อง bug หรือว่าเซิร์ฟเวอร์มันหน่วงหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยผมจะไม่หยิบมาพูดนะครับ เพราะว่า closed beta คือเขาเอามาทดสอบเนาะ อันนี้ก็ให้เขาแก้กันไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของค่าเงินเนี่ยผมไม่รู้ว่าการเติม diamond เติม ruby เนี่ยมันเติมแพงขนาดไหนนะครับ เพราะว่า closed beta มันยังเติมไม่ได้ เพชรที่ได้มาก็ได้จากการแจกอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าพอเปิดเกมจริงเนี่ยมันจะแพงขนาดไหนนะ เกมนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ไม่เคยเล่น RO เวอร์ชันอื่นๆมาก่อนเลยนะครับ ก็จะได้เรียนรู้ใหม่ทีเดียวเลย แต่คนที่เคยเล่น RO มาก่อน ROPC ROO อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะไม่เหมือนกับภาคพวกนั้นเลยทำให้เราต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อาจจะรู้สึกแบบสมองบวมไปหน่อย อาจจะไม่ค่อยชอบนะครับ อันนี้ก็ลองมาเล่นได้นะครับ อย่างที่บอก closed beta ถึงวันที่ 1 เมษายนนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ มีความเห็นยังไงเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้นะครับโอเคคุณสกาวชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคน บ๊ายบาย